พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์แปดนาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์แปดนาฬิกา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัท K Supply Chain จำกัด รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล
สัปดาห์นี้ค่ะ มีแอม หนูนิ่ง ๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยวค่ะ รายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทย ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณนั่นเองค่ะ และตอนนี้มีแอมกับหนูนิ่ง ๆ กำลังอยู่ในสถานที่ที่ใครหลาย ๆ คนเรียกว่า ดินแดนแห่งความฝัน และดินแดนแห่งความฝันของคุณล่ะคะ เป็นยังไง ถ้าคุณคิดเหมือนมีว่าดินแดนแห่งความฝันเป็นเช่นนี้ อยากให้ทุกคนติดตามเบรกนี้ตลอดเบรกค่ะ เพราะว่ามีกับหนูนิ่งๆ จะเป็นคนแนะนำว่า ดินแดนแห่งความฝันที่สวยงามแบบนี้ อยู่ที่ไหน ฝนจะตกไหมวันนี้ เสกให้มีก่อน ในที่ทุกที่ค่ะที่มีแอมกับหนูนิ่งๆไปเที่ยวเนี่ยปกติแล้วมีจะภาวนาเสมอว่า ขอแดดค่ะขอลมสดชื่นค่ะไม่เอาฝนค่ะไม่เอาฝนและไม่เอาฝน แต่ที่นี่ค่ะ ตกเลยตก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 
สาธุตกค่ะลูกเอ้ยตกเถอะค่ะหนูจะได้มีภาพสวยๆ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา เด้อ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 และเมื่อหลังฝนตกค่ะภาพที่เราเห็นก็จะเป็นภาพนี้ หมอกนะคะ ปลิวไปเล่นมาปกคลุมภูเขานะเดี๋ยวก็หายวับเดี๋ยวก็กลับมาใหม่และที่สำคัญค่ะมีนกบินเต็มไปหมดเลยโอ้ยคุณขามองไงมันก็ไม่เบื่อ เห็นแบบนี้แล้วอยากแพ็คกระเป๋าเดินทางมาเที่ยวที่นี่หรือยังคะภูผาและ ลำธารรีสอร์ทจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นิ่งๆสุดกับบริสุทธิ์กัน สำหรับห้องพักของที่ภูผาและลำธารนะคะ ที่นี่ค่ะมีห้องแบบสามสไตล์ให้คุณได้เลือกกันนะคะอย่างแรกคือเป็น cliff top ค่ะเป็นวิวแบบ top top นะคะ อย่างที่สองค่ะเป็นวิว garden ค่ะอากาศสดชื่นทุกอย่างเขียวชอุ่มไปหมด อย่างที่สามค่ะเป็นรูปแบบของแม่น้ำอยู่ติดริมแม่น้ำเลยค่ะอากาศดีเสียงน้ำกล่อมให้หลับสบายอีกทั้งตรงนี้นะคะยังเป็นจุดพายเรือแคนูนั่นเองระยะทางประมาณ สามถึงสี่ กิโลค่ะ ชิลๆ และจุดที่มีแอมกับหนูนิ่งๆนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นในส่วนของร้านอาหารหากใครมาที่ภูผาและลำธารแห่งนี้ค่ะคุณสามารถฝากท้อง ฝากการพักผ่อนหลับนอนทุกอย่างมันจะอิ่มเอมเฉพาะที่นี่เท่านั้นอ้าวแล้วทำไมอ่ะออกไปทานที่อื่นบ้างไม่ได้หรอแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยพูดเลยจ้ะว่าไม่มี เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมารับประทานที่นี่ฝากท้องที่นี่และนอนที่นี่ มันไม่ผิดหวังจริงมันฟินมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ภูผาและลำธารรีสอร์ทแห่งนี้ชิลอย่างที่มีบอกหรือเปล่าหากใครยังไม่รู้จักคำว่ารีสอร์ทในฝันยินดีต้อนรับสุนัขที่นี่ค่ะภูผาและลำธารรีสอร์ทแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่ทำให้คุณสัมผัสได้ว่า รีสอร์ทในฝัน เป็นยังไง
ช่ว งคัมภีร์สี่ขา ถ้าสัตว์เลี้ยงเป็นหวัด เขาสามารถทานยาพาราได้หรือไม่ ทราบหรือไม่ว่าการที่น้องหมาหรือน้องแมวเป็นหวัด แล้วนำยาพารามาให้เขาทาน นั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เพราะในสัตว์นั้นจะไวต่อการได้รับพิษจากยาพาราเซตามอลมากๆ และหากคุณใช้ในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้เกิดสภาวะแพ้ยา ซึ่งจะมีอาการซึมมาก อาเจียน ปวดท้อง ปัสสาวะมีสีเข้ม ถ้าได้รับปริมาณยาที่มากเกินขนาด ก็อาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ สำหรับปริมาณการให้ยาพาราเซตามอลที่เหมาะสมในสุนัขมีข้อแนะนำมาบอกดังนี้ค่ะ
รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล
พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์แปดนาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์แปดนาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย
คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดยบริษัท K Supply Chain จำกัด รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล
ช่วงเรื่องนอกกรง มีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของแมลง เพราะห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแคเขาจัดงาน A Bug's Life มหัศจรรย์ชีวิตสัตว์มากขา เปิดโลกแห่งแมลงตัวจิ๋วรวมเอาสายพันธุ์หาดูยากมาไว้ในแห่งเดียว พร้อมเนรมิตโดมผีเสื้อขนาดยักษ์ให้ได้ตื่นตาตื่นใจ และจัดนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้ วงจ ชีวิตของแมลงมากกว่า ห้าร้อย สายพันธุ์ สนใจไปดูได้เลย ที่ชั้นหนึ่ง ห้างสรรพสินค้าซีคอนเมืองแคร์ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก สิงหาคมนี้ เท่านั้นค่ะ
และสำหรับณจุดจุดนี้นะคะ ที่มีแอมกับหนูนิ่งๆมาเที่ยวกัน อยู่ห่างจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณ สี่สิบห้า กิโลค่ะ ด้านหลังที่เราเห็นนี้ค่ะ เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะสำหรับที่ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือว่าเห็นที่นี่ปุ๊บ จะรู้เลยค่ะว่าตัวเองอยู่ที่ไหน โอ้ยเพราะว่าเราจะเห็นเขาหินปูนและรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม แน่นอนเราเจอสองสิ่งนี้คู่กันปุ๊บ เราจะรู้ทันทีเลยว่าที่นี่คือตำบลนาสารนั่นเองค่ะ ขึ้นชื่อว่าตำบลนาสารค่ะ คุณคุณไหมคะว่ามันมีอะไรดี คุณคุณไหมนิ่งๆ คุณเปล่า นาสารเขามีอะไรดี โหนี่นี่นิ่งๆตอบไปยังเขาแย่งกันตอบเกลียวกราวกรี๊ดกราดเลย ดังๆอะไรนะอะไรนะ อ๋อ ใช่แล้วเก่งมาก เรากำลังจะพูดถึง เงาะค่ะ ผลสีแดงๆ ขนเยอะๆ แน่นๆนะคะ ขนนะคะถ้าจะให้เป็นของแท้สำหรับที่นาสารแห่งนี้นะคะ ต้องขนเขียวด้วยค่ะคุณขา เพราะว่าสิ่งที่พี่กำลังจะพูดถึงคือ เงาะโรงเรียนนาสารนั่นเองค่ะ วันนี้ล่ะ มีแอมกับหมูนิ่งๆนะคะ จะมาบุกสวนที่นี่ และชิมของดีที่เมืองนาสารค่ะ วันนี้นะนิ่งๆจะได้กินฟรีด้วยลูกดีใจไหมคะ เราจะไปวิ่งกันละล่าสุขสนานนะคะ ในสวนเงาะของคนอื่น ที่เราเก็บได้ฟรีๆลูก happy ปะ happy happy ค่ะมิค่ะ เฮ้ยนิ่งๆตอนนี้เราอยู่ไหนกันลูก เราอยู่สวนเงาะโรงเรียนนาสารนั่นเอง นิ่งๆดูสิ นิ่งๆชอบไหม ป้าคะคุณป้าคะรู้ไหมคะว่าเงาะโรงเรียนนาสารเนี่ยมันขึ้นชื่อมาก ใครๆก็อยากกิน
อืม
ใครๆก็อยากมาสวนวันนี้ดีใจมากค่ะที่ป้าอนุญาตนะคะ ให้แอมเข้ามาลุยสวนป้า
เออ
การที่เราจะเก็บเงาะต้องดูยังไงคะลูกไหนถึงจะเก็บได้ลูกไหนถึงจะแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อสีแดง สีแดงสีส้มสีเหลืองเรื่อง
อ๋อ
ในในกล้าเดียวกันนะ
ในหนึ่งก้านใช่ไหมคะ
นั่นนะ
ก็ให้มันผสมผสมกันไป
ใช่
อ๋อ แล้วเราต้องปลูกนานมากแค่ไหนคะ กว่ามันจะเก็บผลผลิตได้อะค่ะ
สามปีมันก็ออกดอกแล้ว
โอ้
เนี่ยยี่สิบห้าปี
ยี่ห้าแล้วเหรอคะ
ตอนปลูกน่ะ ลูกชายลูกชายคนโตอายุขนาดนี้
จริงเหรอ
ขนาดเอ็กยูซานแต่นี้ลูกชายคนโตยี่สิบห้าปีแล้ว
คุณป้ามีลูกชายด้วยเหรอคะ
มี
ลูกชายคุณป้าแต่งงานยังคะ
ยัง
จริงเหรอหนูยังโสด
จริง
สะใภ้เจ้าของสวนเงาะ กินเงาะกันพุงโตแล้วทีนี้ เอาละค่ะไหนๆนะคะมีมาลุยถึงถิ่นทั้งทีนะคะเดี๋ยวมีขอผูกหนูนิ่งไว้เพราะนิ่งๆคงช่วยเก็บไม่ได้ เดี๋ยวหน้าที่เก็บค่ะมีลุยเองตัดเลย ฮ่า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 เฮ้ยเฮ้ยวันนี้จะดูแข็งแรงกว่าทุกวันและถึกกว่าทุกวัน ตายแล้วช่อนี้ ต้นคงหนักมากสินะ เดี๋ยวพี่จะช่วยหนูเอง แล้วเข้าตาไม่รู้อ่ะกิ่งเนี้ย นิ่งๆมีเก็บเสร็จแล้วเห็นไหมมันเยอะมากเลย มีเก็บมาเยอะมากสำหรับหนูเนี่ยมีเห็นว่าหนูชอบมีเองก็ชอบเดี๋ยวมีนะจะให้หนูทานสดๆกับมี วันนี้เราจะให้ลูกๆของเรานะคะกินเงาะอย่างนี้เราต้องแกะให้ก่อนค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวนางเนี่ยจะไม่ติดคอ มีว่าผลนี้นะลูกมันยังไม่หวานสะใจอ่ะ เดี๋ยวมีเอาเม็ดออกให้ อืมไม่ไหวแล้วใช่ไหม โอ๊ยแกะเปลือกก่อน ติ้ง นิ่งๆอ้าปากเดี๋ยวนี้หยุดเขากินผลกันลูกเมื่อกี้เปลือกคายเดี๋ยวนี้คายตี ไอ้เงาะเนี่ยเขากินนี้กันสีขาวๆอย่างนี้ เป็นไง อร่อยไหม เฮ้ยนางติดใจเงาะนาสารจ้าคุณคะเงาะนาสารนี้นะคะ เขาว่าทำรายได้กันเป็นล้านๆนะคุณต่อปีนะว่าไป แต่ว่า พี่ๆชาวสวนเจ้าของสวนเนี่ยนะคะเขาไม่ค่อยใช้เงินกันดีเนาะเศรษฐกิจพอเพียง เก็บ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นิ่งๆนี่นี่นี่เงาะอันนี้น่ากินอันนั้นเป็นเปลือกกินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้นะลูก
อันนี้กินไม่ได้
อันนี้กินไม่ได้เข้าใจไหมคะ
อันนี้เจ้าของสวนเสียเสีย
อันนี้เป็นเจ้าของสวนเสียอีคิวซังเข้าใจไหมลูกว้ายเดี๋ยวน้องตกใจ คืนคุณย่า เด็กที่อิจฉา
รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล
พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์แปดนาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์แปดนาฬิกา
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดยบริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล
และสำหรับเบรกนี้ค่ะ เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมาก เราไม่ต้อง tilt up tilt down กล้องนะคะ ซ้ายขวาอะไรยังไงก็สวยไปหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยข้างหน้ามี อาหารสีและรสชาติจัดจ้านบวกกับผักแน่นขนาดนี้นะคะ แน่นอนค่ะเป็นอาหารใต้ค่ะ และร้านที่มีจะแนะนำนะคะ ร้านนี้นะพูดเลยว่าเด็ดมาก เราอยู่กันที่ร้านภูนิสาอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มานั่งริมน้ำแต่หันหลังให้น้ำตลอด จะ happy ไหมที่นี่นะคะ เป็นจุด top ค่ะ ที่มีจะสามารถ เห็นอย่างที่คุณเห็น แม่น้ำเป็นสายนะคะ สุดลูกหูลูกตานะคะ ซึ่งแม่น้ำที่คุณเห็นอันนี้คือแม่น้ำตาปีนั่นเองนะคะ ร้านอาหารเนี้ยตั้งอยู่บนยอดเขาน้อย ซึ่งคุณเอ้ย มุม top แบบนี้ที่มีได้นั่ง <laughs> แน่นอนอ่ะก็ เขาต้องให้คนสวยนั่งสิเนาะ ก็ถูกไม่ต้องคิดอะไรมาก พูดเยอะโอเคนะ เรามาแนะนำอาหารกันดีกว่า อย่างแรกค่ะสีสันจัดจ้านแล้วก็โดดเด่นมากนะคะความเผ็ดมันแบบจิ้มหน้ามีแล้วค่ะนี่ก็ชื่อว่าแกงส้มกดคลองหน่อไม้ค่ะ เปรี้ยวแซ่บมากนี่ไม่ต้องเบียดได้ปะ นี่ไม่ต้องเบียดได้ปะวะทำไมต้องเบียดมีด้วยอ่ะ โอ้ยตาย ไม่เบียดก็ได้จะนั่งตักอยู่แล้วโอเคเราไม่แย่งกัน นี่อุปกรณ์หนู และเมนูถัดมาค่ะต้มกะทิหน่อตรงกุ้งค่ะเขาจะใส่กุ้งนะคะบวกกับยอดชะอมแล้วก็สตอนะคะซึ่งเป็น signature ที่ขาดไม่ได้นอกเหนือจากหน่อตรงแล้วนะคะคำนี้มีทั้งสตอแล้วก็ชะอมอร่อย และเมนูถัดมานะคะจะเป็นกรรเชียงต้นหอมค่ะมันอร่อยมากกรรเชียงนะคะสดและเด้งมากก้อนใหญ่มากค่ะแล้วการปรุงรสของเขานะคะเขาใช้แค่ต้นหอมกับกระเทียมเข้าไปผัดผัดผัดแค่นี้ค่ะก็อร่อยแล้วฟิน เมนูถัดมาค่ะคือกุเราทอดเทียมค่ะขยายความคือปลากุเราทอดกระเทียมนั่นเองค่ะปลากุเราค่ะ โดยธรรมชาติของเขาเนี่ย เนื้อเขานะคะจะต้องมีความหนึบหนับเบาๆซึ่งโอ้โหได้มาก feel ได้มากเด้งดึงดังด้วยบวกกับน้ำจิ้มที่เด็ดดวงมากนะคะ ทำให้พอทานด้วยกันแล้วเนี่ย ฟินจะบอกใคร อีกหนึ่งอย่างค่ะใบเหลียงผัดไข่นี่ค่ะการผัดที่ดีมันต้องแบบผัดเปียกๆแบบนี้ไข่ต้องไม่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แล้วก็ใส่กุ้งแห้งเบาๆนะคุณขา อร่อยอ่ะ <laughs> พี่ต้องอ้วนแน่ๆเลย และคนใต้ค่ะ สิ่งที่เราต้องขาดไม่ได้เลยนะคะคือน้ำพริกค่ะผักแน่นขนาดนี้แล้วก็โรยหน้าด้วยปูโอ้โห ใครที่มาที่ร้านภูนิสาแห่งนี้นะคะหมดนี้นะคะมีพูดได้เลยค่ะว่าทุกอย่างเป็นเมนูแนะนำนะคะที่ไม่สั่งไม่ได้ค่ะถูกปากทุกอย่างเลย ปลื้มปิ่มไหมโอ้ ไม่ไหวแล้วปลื้มปิ่มไม่น่าเชื่อว่าจะได้กินอาหารอร่อยขนาดขนาดนี้
เคยคิดอยากจะลอง adapt เมนูเก๋ๆให้ลูกๆของเรากันบ้างไหมคะ วันนี้ค่ะมีแอมจะมาสาธิตวิธีการ mix and match นะคะ เมนูของว่างแบบเก๋ๆ จากผลิตภัณฑ์ Delizio นั่นเองนะคะ นิ่งๆต้อง finale มากกับเมนูที่มีชื่อว่า Salmon Veggie Delight ค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาตัว snack นะคะ มาตัดเป็นรูปร่างเพื่อความสวยงามแล้วก็เก๋ไก๋ของจานนี้ หอมมาก นิ่งๆ เอ้ย น่าอิจฉาเป็นที่สุด นางอยากทานมากนะคะ และเราต้องระวังเรื่องของ มีด มีดที่ถือเนี่ยอันตรายมาก เราสังเกตเห็นใช่ไหมว่าอีกมือนึงเราต้องรับกับนาง อีกมือนึงเราต้องพยายาม ใจเย็นนะคะ มีก็แบบรีบสุดพลัง โอ๊ย ตายจ้ะ มีหันไม่ได้ลูก หันไม่ได้ลูก อ๋ออ๋อหันไม่ได้ลูก โอเค มีเข้าใจแล้ว โอเค เห็นไหมว่ามีตัดอยู่นะ อีกชิ้นเดียวนิ่งๆ สัญญา โอ๊ย มันยั่วยวนสุดๆใช่ไหมคะ ตอนนี้นางไม่ไหวแล้วค่ะ นางอยากทานมากด้วยกลิ่นหอมนะคะ ของ Delissio และนี่ก็คือ Salmon Veggie Delight นะคะ นางไม่ไหวแล้ว ฟังจากเสียงเห่า มีเอามา เอามา เอามา เราเอาไปให้นางกันเลยดีกว่าค่ะ <laughs> เมนูที่มีตั้งใจทำให้หนูสุดๆ นั่งลงก่อน นั่งลง คอย คอย เห็นนิ่งๆทานได้แบบนี้นะคะ มีก็ปลื้มปริ่มและภูมิใจมากสำหรับเมนูจานนี้ หากใครนึกสนุกนะคะ และอยากสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆแบบนี้ให้ลูกของคุณได้รับประทานนะคะ แอมแนะนำนี่เลยค่ะ Delissio ซึ่งมีหลากหลายรสชาติมาก และทำมาจากเนื้อปลาแซลมอนแท้ๆ ที่สำคัญรสชาติถูกปากน้องหมา หมดแล้ว หมดแล้วเหรอ เร็วใช่ไหม มีตั้งใจทำให้ตั้งนานหมดแล้วเหรอ หมดยัง อันนี้มิวปะ โอเคค่ะ ไปหาดูเองแล้วค่ะ บุฟเฟ่ต์ค่ะ แบบบุฟเฟ่ต์เข้าใจใช่ไหมคะ ต้องเดินไปดูเอง จับเอง หยิบเอง
ขอขอบคุณ ห้องพักสำหรับพี่ๆทีมงาน ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองสุราษฎร์สะอาด ทันสมัย สไตล์บูติก พารากอนโฮมเทลค่ะ และผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมส่งเสียงเห่านะคะ
คำนี้มีทั้งสตอแล้วก็ชะอม พูดเลยค่ะว่าใครที่กินสตอนะคะ จะต้องมีกลิ่นปากเป็นเรื่องธรรมชาติ นิ่งๆเหม็นไหม นิ่งๆเลียพับๆแปลว่าไม่เหม็นกินต่อได้ แล้วปากหนูมีกลิ่นไหมไหนดมดิ มาดิ ดมดิ โอ้ ปากหนูสตอแพ้อะ <laughs> มึน
รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล
พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์แปดนาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์แปดนาฬิกา